ซาวบาทขายไม่แพงเนาะ
บาทเก้าบาทโอ้สี่สิบบาท
ไก่ต้มน้ำปลาขนมไต
ไป
อ่ะ
บาทสิบบาทพร้อมตำนะจ๊ะกรอบอร่อยอร่อย
โอ้ขายดีขนาดอีฮวกมาแล้วนะครับกินกันได้หลายวันเลย
ตึงมดนี่มันถึงเกินสามร้อยนะพี่ทิพย์นะ
ครับ สวัสดีกาดนัดหนองป่าครั่งนะครับจะมีทุกๆวันจันทร์นะครับช่วงบ่ายแก่ๆเกือบเย็นเนาะทักทายคุณเองเจ้า
สวัสดีเจ้า นี่ปามาแอลกาดนัดหนองปลาคั่งเจ้าอยู่อำเภอเมืองนี่แหละพี่ทิพย์
ครับ ครับ
อยู่โซนตำบลหนองปลาคั่งเลยเจ้าใกล้ๆในเมืองเลยอยู่ตรงแยกสถานีรถไฟเส้นซูเปอร์เลยนะเจ้าแยกหนองปลาคั่งเลยนะเข้ามา
ครับ
ทางเส้น ปักหมุดมาถึงเจ้าถ้าคนแบบบ่ใช่คนท้องถิ่นนี่จะมาบ่ถูกเนาะ
ครับ
จะอยู่แถวแถววัดหนองปลาคั่งเลยนะเป็นตลาดใหญ่พื้นบ้านมีของใช้ของกินเนาะ
ครับ
เอามาหาของกินแล้วก็การเนี่ยดีอย่างก็คือคนเฒ่าคนแก่เพิ่นเอาของมาขายเนาะ
อ่า
แบบโบราณโบราณเอามาเจ้านี่มันจะขายได้ยังเนาะที่ฝนตกเนาะ
ครับ ก็ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับตลาดก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เนาะ บ้านๆของขายท้องถิ่นเราก็ ลุยเดินกาดดูของกินกันนะครับ
แน่นี่จะเป็นมุมของขาย
มาครัวคุณเอียงก็ได้ของกินติดไม้ติดมือไปเนี่ย
นี่ก็จะขายของนี่เลยติดทองเล็กๆเลยนะเจ้า
ตอนนี้ก็เริ่ม
เริ่มตั้งแล้วนะ
ตั้งวางขายกันแล้วนะครับ เรามาช่วง
บอกอีสงอีสาน
บ่ายสามกว่านะครับ
ไปไปดูข้างใน
ไปไปเลยดีกว่า เดินข้ามถนนไปนะครับ โอ้ไส้กรอก อีสานนะครับ
ไส้กรอกเมืองเลยลูกมะไก่แต้
ย่างหอมๆเลย
กำลังใจ
ดูแม่เตรียมมาเยอะมากแสดงว่า
อันนี้เตรียม
ครับ
ขายดีขนาดนี้
นี่
เพราะแสดงมาหมดมาปีกเนาะ คุณไปเทียบ
<laughs> โอ้เนี่ย
ทางสมบัติน่ะ
เอามาหลายแท่งหลายอันเลยเนาะครับ
โอ้ที่ฝนตกกับเจ้าแต่มันนี่
หน่อยเดียวค่ะ
อ๋อหน้าบุญเนาะ
อ๋อตกน้อยเดียว ครับอ่ะอย่าเพิ่งตกเลยเนาะ
ทางสารปีตกหน้าขนาด
อ๋อเจ้า
สว่าหน่อยเดียวยังแควนไม่กล้าปะกล้าก็มีกำลังใจเนาะ
ครับ
ขายของต่อไป
ครับ เดินดูของต่อ
คุณบ้านมีผลมงผลไม้มีป่า
โอ้ปลานะครับ
ของกินเจ้าผักผงผักหวานเนาะ มาหนุนยอดมะขามมีถั่วฝักยาว
โอ้ ครับ
แปลกอ้าววันนี้มาแอวกาด
แสงได้เลย
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้สวัสดีค่ะ
โอ้สาวบาททุกอย่าง สาวบาทสาวบาททั้งร้านจ๋าโอ้ราคา
สาวบาทขายไม่แพงเนาะครับ
ค่ะ
เดียวทั้งร้าน
ค่ะ
<laughs>
ไม่เคยเห็นมากาดนี้เลย
อ๋อ
เจ้าเคยมาเมื่อละค่ะ
นานๆมาทีหนึ่งครับ
ป้ากันเตือก
มาไม่บ่อยครับ
ค่ะ
นี่บรรยากาศ
โอ้
เต็มแต่ด้วยมันเต็มไม่หรอ
หมูยอสามห้าบาท
เจ้าแฟนคลับเลยนะเนี่
อ๋อครับ <laughs> ขอบคุณ
ยติดตามด้วย YouTube
นี่
ครับ
ไอเบียร์ไอเบียร์เปิดกำลังแปลงเคียงเขียวหวาน
โอ้ แกงเขียวหวานแกงเขียวหวานนะอยากกิน
กำลังตั้งเนาะ
ครับ
ซุปหรือยังค่ะ
สุกแล้วค่ะ แต่ว่าจะให้มันร้อน
แล้วเนาะ
อ๋อ
เฉย
อ๋อ
ให้มันร้อน
เดี๋ยววนมาใหม่
เดี๋ยววนมาใหม่ครับมาเพิ่งเริ่ม
จ้า
โอ้โห
ตั้งกันเนาะ
กำลังตั้งก็มีเนาะ
เพิ่งจะมา
ฝนตกมานิดเดียว
อ๋อ
ที่ไหนคะตกไหน
ที่ที่ที่สารพีตกแต่ตรงเนี้ยไม่ตก
อ่ะที่นี่ยังไม่ตกเนาะ อย่าเพิ่งตกแล้วนะขายของก่อนครับ
เดี๋ยวเพิ่งโต๊ะขายของก่อน
น้ำพริกไปสอง
อ่าตรงนี้อะไรเอ่ยหมูสเต๊ะนะครับนี่เพิ่งย่างนะครับ
สเต๊ะหมูสเต๊ะ
เจ้า
ไปนั่งฟรีที่ไหนอู้ไปเรื่อยเออ
เหรอ
ยังไม่สุกแป๊บหนึ่ง
อ่ะ นี่ก็
นอนนอ
นอ
อ่ะน้องนี่ต้มมาคนเดียวหรือว่าจะได้หน่อไม้เนี่ย
หนอซดเนาะเจ้า
หยวกกล้วยนะครับ
โอ้ อันนี้ ปีกล้วยป่านะไม่ที่ไหนจะลำนะเนี่ย
ครับ ปีกล้วยป่าก็ใส่ ยำจิ้นไก่เนาะ
เจ้า
ครับ
แกงปีก็ลำ
แกงปีก็ลำ ลำแปลว่าอร่อย
โอ้บางร้านก็ลำมา
เดินต่อ
เปลี่ยนแปลงมันมาได้
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าตั้งตลาดถือว่าเร็วนะตั้งเร็วใช้ได้เลย
หลบกล้วยนักหน่อยที่นี่นะ
กล้วยขาวๆนะครับ โซนผัก
โอ้ปลาสดๆหน่อย ที่ร้านสาวก็มีนะจ๊ะ
กุ้งก็มี
กุ้งสดๆปลาสดๆเลย
ครับ ปลาดิบปลานิลนะครับ
กำลังตั้งก็มีตั้งแล้วก็มีเนาะ
ครับ
สิบบาทสิบบาทครับ
ลูก
มี
ครับ
ชิ้นปลา
เนื้อไส้กรอกครับ
เจ๊กัน
จ้าผมสิบบาทสิบบาท
ปิ้ง หอมๆเลย
สิบบาทเท่านั้น
ขอเอาเอ็นเอ็นหน่อยเหรอ
เอ็นหมูครับกาดนัดกบโคก
เอาเนื้อก่อน ไม่อยาก
จัดไป
กาดนัดกบโคกวันจันทร์
จิ้มอันนี้เนอะ
อันนี้เดี๋ยวมานี่
อ่าเอาไป
ไก่ครับผมฮอทดอกไก่
ครับ
กินเส้นอุกกินจิ้มกันละหิวข้าว
เส้น ครับ
<laughs> ลองท้องกันเนาะ
เจ้า
ครับผม
ครับ
ลูกชิ้นปิ้ง
ผักไหมครับหยิบได้นะ
อ๋อผักหยิบเองเลย
ได้เลยครับ
ครับ
ใส่ถุงเซลคนเดียวเลย มืดแมมแล้วเนาะ อย่าตกเลยเนาะฝน
ครับ
ขายของก่อนอย่าเพิ่งตกครับ จิ้มครับ
หมานหมานเฮงเฮงครับครับผมขอบคุณครับ
เฮงๆเนาะเปิดบินกับเจ้า
ห้าหกโมงคนจะเยอะ
อ๋อห้าหกโมงคงจะเยอะกว่านี้นะครับ
ครับผมเยอะคนแน่นเลยนะ
ครับ แต่เรามาเร็วนะครับ
เดี๋ยวนี้จะเป็นแหล่งคนจีนนะแถวเนี้ย
อ๋อแหล่งคนจีนเยอะเหรอ อ๋อพอข่าวว่าแหล่งคนจีนเยอะ
เยอะคนจีนคนจีนเยอะช่วงนี้
ครับ
ครับผม
อ่าได้แล้ว
ขายดีขายดีเจ้าโอ้
ครับผมมาหมานห
ครับ
ฮ้อนๆเลย
มานหมาน
ลูกชิ้นยั่วๆ
มันมันเปิดบิน
ครับผมขอบคุณครับ
ได้แล้วรองท้องก่อน
เจ้คนเมืองเนาะ
ครับผม คน
<laughs>
ครับผมไม่ใช่คนเหนือคนอุทัย
อ๋อมาจากอุทัยครับขายดิบขายดีครับ
ภาคกลาง ครับ
ปลาทูน่ากินน่ากินโอ้แพ็คสามสิบห้าบาทเองเนาะ
ปลาทู
ตัวน้อยซาวห้ามีสิบบาทปลาทูแมว
มันก็ซื้อมันก็อันนี้
เดินตลาดก็เพื่อนๆอยากได้แล้วก็ซื้อจับจ่ายใช้สอยกลับบ้านนะครับ
ซื้อได้เลย บล็อกโคลี่งามงาม
ขายไป
ครับบรอกโคลี
งามโบ้
ว่าไปเลย
เอาไปผัดน่าจะอร่อยนะครับ
โอ้
ก่อนได้ค่ะ
ครับ
โอ้ดีจ้า
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็หาดูคลิปตัวไปแอวกัดก้อมไว้
อ่ะ
อ๋อยินดีจังนะครับ
เจ้า แม่บ้านไหนน่ะนึกว่าคนจีนมาเตียวแอลเหรอ
แม่อยู่นี่มาได้
ขอบคุณจังนะ
แม่ดูของลูกมาเมินละ
นึกว่านักท่องเที่ยว
นึกว่านักท่องเที่ยวนึกว่าคนจีน ครับ
ดูมือล่ะ
ยินดีจะนั่งนะครับโอ้คุณแม่ดูเราด้วยครับขอบคุณครับ
ก็เนี่ยแอลกาดไปก่อน พายุฝนก็อย่างยุสปะ
<laughs> คุณแม่เพิ่งดูเราไปเที่ยวกาดก้อมมาครับกาดก้อมแล้วก็ไปกินอ่า
ก็โอ้กำลังฮักโอกัน
แล้วก็ไปกินข้าวซอยลุงปกิจเนาะ
แมน
ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับเจอกันทักทายกันได้นะ
ขนมถ้วยจิ๋วเนาะ
ช่วงนี้ก็จะวนเวียนอยู่โซนเชียงใหม่ก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวจะเดินทางแน่นอนเนาะ
เจ้า
ครับ
กาดใหญ่ยาวไปถึงนู่นนะในวัดเลยพี่ติ๊บ
ครับ
สาบาทสิบบาทแคบหมู
เชียงใหม่ก็เที่ยวไม่หวานไม่ไหวละหลายที่หลายโซนเหลือเกินนะครับ
หนอนะช่วงนี้หน่อไม้เยอะ
ครับ โน อ่ะเตรียมร่มเตรียมจ้องก่อนนะครับ
ไม่เหนื่อย เตรียมร่ม
ฝนฟ้าไม่เป็นใจ
ตัวนี้หน้าฝนเตรียมจ้องให้ดีเนาะ
ใช่เตรียมไว้เพราะว่า ฝนฟ้าไม่น่าไว้ใจโอ้ยเฮ็ดครับเฮ็ด
เห็ดแดงเห็ดลมเนาะโอ้สี่สิบบาท
ครับ
เอาไปย่างกับน้ำพริกเห็ดลม
ครับเห็ดสวยๆเลยนะ
ขาว
กองห้าสิบเนาะ
ห้าสิบนี่แบบหนุ่มเนาะ
ครับ
แบบจีแน่นๆเลย
ใช่ โซนเห็ดนะครับ
เห็ดป่า เห็ดดอย พักน้ำของดอยแต้ๆ
<laughs> ผักน้ำ มีกับผักเพรามัดละห้าบาท
เจ้าปราสาทเจ้า
ปลอดสารเนาะไม่แพงไม่แพงครับ ขอบคุณครับ
นู่นดูวิวตรงนู้นนะเนาะบรรยากาศกาดม่วนนะ
โอ้ ครับ
ไก่ต้มน้ำปลา
โอ้โรตีกรอบก็มีนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยละ
น้อง
น้องว่ะ ลูกเป็นเจ้านาย
ไก่ต้มน้ำปลานะครับ ครับ ตัวละร้อยห้าสิบนะครับ โอ้นี่ขนาดร้านยังมาไม่เต็มแล้วก็ยังเดินเพลินๆนะครับ
โซนเนื้อก็มีนะจ๊ะเนื้อหมูเนื้อควายนู่น
ครับ ลองดูอีกสักซอยหนึ่งนะครับ
กินทุกอย่าง ผักสดผักสด
ผมนอนไม่เอาแล้ว
ผักกาดก็มีจ้า
โอ้สิบบาททุกอย่างเลย
ไซโยเต้ยอด
อ๋อสี่สิบอ่ะแม่สี่สิบอันนี้สี่ก่อนนี่ใส่
ขนมก็มีนะครับ
ใส่สี่
เอ้ยอร่อยอร่อย
มาเลยอาจารย์ถุงละสิบบาท
อันเนี้ยอร่อย
สิบบาท
ถุง
ค่ะ
เท่านั้น
ละสิบบาทเองนะ
เลออร่อยอร่อยนุ่ม
สามห่อแซวซึ่งมีที่นี่ที่เดียวมาอาจารย์มา
เออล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 อ
โอ้โห
จ้าอันนี้ใจถึงใจถึง
สามห่อซาวบาท
ใส่อย่างพ่องคะนี่หลายอย่าง
มีไผ่กรอบเดนิสสับปะรดอัลมอนด์ครับผม
อ๋อ
นี่ลูกค้าประจำลูกค้าประจ
อืม
ครับอุบันเหมาฮะล้ำแต่กะ
โอ้ลำแต่หนอ
ำรามครับผม
ล โอ้
จิ้มเหรอ
อาจารย์มานี่มา
แบบเป็นอย่าง
อะไร
อาจารย์มาจิ้มนี่
เอาเอานี่เอามาเจียมเนี่ยอาจารย์วะ พ่อมาแก๊สอะกะ
โอ้โหมีให้ชิมด้วยอ่ะเดี๋ยวอุดหนุนเลยแล้วกันครับไม่เป็นไรครับ
เอาหนุนเลยหนุนเลยอืมพอละเดี๋ยวจิมจะคนเดียว
มานี่ครับ
ครับ
อืมอร่อยอร่อยนี่นะ
รามก็ครับ
ไม่ใช่อย่าง
มาใส่สับปะรดอาจารย์นี่ครีมชีสไหนที่อาจารย์กินเนี่ย
อืม
อืม
ครับเอาแรกสามถุงแซว
ครับ
มีกาดบ้านเฮาที่เดียวนั่นนะ
โอ้ไม่แพงอะ
อืม อืมหยัง
ที่อื่นนี่ถุงละแซวน่าจะเนอะกาดนัดบัวโคกน้อยนี่ถุงละสิบบาทสามห่อแซว
อันนี้เหรอเจ้า
เอาใจลูกค้า น้ำไผ่กรอ้บ
โอ สามห่อซาวซาวบาทละกันเนาะ
เจ้า
ครับ
อ๋อ
อ่ะ
เดนิส
อุดหนุนแล้วกันเนาะ
เจ้า
เดนิสบอกมาเดี๋ยวผมใส่ฮะ
เจ้า เอาใหม่เลยกะฮ้อนๆเลยเนอะ
ให้อาจารย์ใส่ไม้หนึ่งเลย เอาฮ้อนๆเลย
สามห่อซาวนุ่มอร่อย
โอ้ซาวบาทแถมให้อีกครับโอ้พ่อค้าใจดีครับ
ครับผมโอเคขอบคุณครับ
นุ่มนุ่มนุ่ม
ขอบคุณครับ
ผม
นุ่มนุ่มดูดูดึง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 
อ่ะเดินต่อครับ
ออกเปรี้ยวเนาะ ออกเปรี้ยว
กิมจิอาจารย์กิมจิ
กิมจิ ดอย มีสปะทอดนะครับ โอ้ขนมอย่างนี้
ข้าวต้มเนาะยายเนาะต้มขนมสปะ ขนมไต้เนาะ
ต้ม ขนมไตค่ะ
มันก็
อ๋อขนมไต
ขนมจอกให้ขนมห่อ
ไต้ มีขนมจ๊อกเหรอ
ขนมจอกนี่ขนมห่อข้าวต้มกล้วยค่ะ
ข้าวต้มโกยไอ้นี่มันอย่างก็
โอ้ข้าวต้มกล้วยนี่ห่อใหญ่เลย
อันนี้ขนมห่อจ้ะขนม
เป็นยังไงนะ
ขนมน้ำอ้อยขนมแหล
อ๋อน้ำอ้อย
อ๋อขนมน้ำอ้อย
จ้ะขนมแหล
ครับ
จ๊อกเอาจ๊อกเอาจ๊อกอันหนึ่งจ๊อกอร่อย
จ้ะ
ถ้าได้จ๊อกอะเจ้า
ยี่สิบบาทอ่า
ยี่สิบบาท
จ๊อกจะมี เป็นแป้งห่อตังในเป็นอย่างก็
เป็นไส้งา
น้ำอ้อยงา จอกคนใต้โอ้ได้นักนะสาวบาทเนี่ย
โอ้เยอะแล้วเนี่ย
ขนมจ๊อกเคยกินอยู่ ไปแก้โชว์อ่ะ
ครับ
มันกระตุกกระตุกกระตุก
นะลองดูครับ เป็นแบบไหนนอขนมจ๊อกคนไต้นะ
ขนมจอกคนไตค่ะ
โอ้เป็นแบบนี้เองไส้แบบเป้านะแม่เนาะ
ใส่งา
แง
อ๋อไส้งาไส้งาอ๋อ
ใส่งาใส่งาเจ้า
อันนุ่มๆอร่อยนืดๆนี่โอ้โมจิเลยนะเนี่ย
ไส้งาไส้งาครับ <laughs> ครับ
ดูดูดู
อ่ะ
อืม
เป็นไงเอ่ย
อร่อยอืม ลองชิมไหมคะอืม อร่อยมาก
<laughs> ครับ ได้เนาะ
อืม
ครับ
ไปงามขนาดเจ้าจ่ายตังค์แล้วเนาะ
อ่ะใครดีใครดีเนอะครับ
จ้าจ้ะ
ไปจ่ายตังค์หรือยัง
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ใจแล้วใจแล้วอ่ะผมยังลืม
จ้า
สดสด
โอ้จีหอมกระเทียมพริกนะครับ
หอมพริกมันหอมปิ้ง
หอมหอมเลยเอาไปทำน้ำพริก
โอ้ไปทางไหนมาทางไหนไหนเบียร์
โอ้สวัสดีครับผมว่าใคร สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประมาณน่าคุ้นๆเอา
อ่านอ่าน
มาเอมาแอลครับแอลการ์ด
โอ้
อ่ะ
เสร็จเอาได้ไปตามก็ไปลวกไปกินตามกับน้ำพริกอะไรอย่างเนาะ
หอมหอมไหมเนาะ
เนี่ยไข่เป็ดบ้านอ่ะ
ช่วงนี้ขายดีครับเนาะ
ได้เรื่อยๆไอ้
ได้เรื่อยๆเนาะครับ
เออ
เอานี่นี่นี่ตำน้ำพริกอันนี้อันนี้ขายอันเท่าใดน่ะ
อ่ะตรงนี้นะครับ
สิบบาทคนละสิบบาท
สิบบาทสิบบาทพร้อมตำนะจ๊ะ
พอ
พริกปิ้งอันนี้ดีกว่า
มีไหน
อ่ะตรงนู้นตรงนู้น
ตัวกินเพชรก่อน
ครับ
บะเพชร
อ่าในบ่เพชรกันนี้
เอานี่อันหนึ่งน่าน้อยไปอ่ะ
เอาไปตามเนาะครับ
โอ้โห น้องเขากินสองคนเนี่ย
สิบบาทสิบบาท
ไม่แพง อ่าได้แล้วสี่สิบบาทขายดีขายดีนะครับ
สี่สิบบาทได้เซตตำบะเขือ
ครับ อืม
ตำบะเขือคนเมืองก็จะมีหอมปิ้งเนาะหอมแดงหอมขาวจีบะเขือจี
ครับ
ใส่ชูรสเกลือจบเลย
อืม จัดไป
ใครมากกะปิกับมกกะปิใครดีใครดีเจ้า
ดูต่อ
อืมอันนี้เป็นผลไม้ มะม่วง โอ้นะแกงเผ็ดถุงมาเล่นเนาะ
โอ้ ของกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามะม่วงนะแม่เนื้อฝากซื้อจ่ายฝากนี่ก่อนได้ก่อนเลยค่ะ
<laughs> อ่ะผมยังชอบกินมะม่วงนะ
เดี๋ยวนะเกยติ้วไปละ
โชคอนันต์ซอห้าบาท
ปอดมือปลอน ชอบกินมะม่วงซุปของตุ้ยแล้วนะเนี่ย
อ่ะไปมาดูฝั่งนี้
แกงเพชรฮ้อนขนาดพี่เอาก่อน
โอ้แกงเผ็ด
แกงเพชรอย่างครับก็
นี่ไก่ผม
ใกล้กะเอากอเบีย
แกงเผ็ดไก่
สีข้นๆมากเลย
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
โอ้แม่นแม่นฮ้อนตลอดสูงตะได้เจ้า
ครับ
กาบะ
ขอโทษนะ
โอ้โหสาวบาทได้เยอะมาก
นอกจากแกงเพชรมันมีสปาเนี่ยขนมเส้นนั่น
เส้น
ขนมจีนขนมเส้น
ลาด
นั่นแน่ข้าวซอย
ราดหน้าก็มี
ก็ได้น่ะ
ทุกสามบาทสามบาท
โอ้
โอ้อันนี้น้ำข้าวซอย
โอ้ สาวบาทสาวบาท
โอ้มัดเป็นถุงน่ากินมากครับ
นั่นแน่
ข้าวซอยก็น่ากินนะ นัดหน้าก็น่ากินเจ้าอันใดล้ำป่อล้ำหมดเลย
<laughs> ครับ
ล้ำทุกอย่างกะ
อย่าง
เอาวัตถุอย่างก็ขยะ
ผัดไทย
ผัดไทยปะโทษนะเอาซาวบาทไปที่
โอ้โห ห่อใหญ่ๆเลย
เอ อกินยังไงให้เสี่ยงเจ้า
ครับ
สองคนสองคน เด็กกำลังกินเลือกอยู่
โอ้ขายมาหลายปีแล้วครับเนาะครับ
โอ้ยมาขึ้นหน้าแต้เนาะสู้กันกินเนาะ
ได้เยอะได้เยอะ
เอารัดหน้าก็ได้รัดหน้าสามบาท
มีของกินเย็นนี้ละ
เป็นสี่สิบดู โอ้เป็นสี่สิบบาทเละไปเล่นเนาะ
หิวมาไหนก็มา ตลาดแห่งนี้เนาะ กาดนัดของถูกได้เยอะนะครับ
ถูกแต่เนาะกินบ้านเฮา แบบแปลงแต่หรอคะลูก
ครับ ไม่แพงไม่แพง
อืมร้อยเดียวพอแล้วเต็มมือเลยอะ
อ่ะ หมดไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เอ๊ะ
ไปเอาไปลงติ๊กต็อกยายจะไปพอ
ร้อยร้อยห้าสิบ
อ๋อครับ อ่ะถัดมาอีกร้านผมยังแวะอุดหนุนขนุน
สามสิบบาทเนาะ สามสิบบาทนะคะ
ของโปรดกรอบ้ขนาดเลยเนี่ยขีดสะ
นะครับโอ สีทองเลย
ขีดสิบบาทสองขีดก็สามบาท
มาที่ร้านยายคิดนี่เลยบกคก
ครับ
โอ
อ๋อร้านยายกิ๊ดไอ้เนาะ
้
เจ้า
เน้นๆกรอบๆอร่อยอร่อย
ครับ โอ้ขายดีขนาดเนาะครับ
นี่ฝากครัวไว้ตีแม่ก่อนเขาซื้อหนักเหลือเกิน
ครับไปเดินดูต่อ
สามสิบน่ะ
โอ้มะนาวก็สิบบาทนี่ปะโท
นะคะก็ใจดีคุยเก่งแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
โอ้ สิบบาท นาแต้มนาว่าบอ
มาจากสวนเนาะเอ้ย
แม่มีหน้าหมอ
ครับ
มีเยอะ
เอ๊ะเอาถุงก็ได้สิบบาท
อ่ะได้อีกแล้ว
ยายเจ้า
ครับ
นั่นอ๋อ คนเท่านี่ก็ไปเฮ็ดก็มีฮะ
ครับโอ้ถัดมีร้านมีเห็ดเนาะ
อืม
อันนี้เห็นจีนให้มันพอเหรอ
โอ้เห็ดลูกตะไดมานี่
เฮ็ดจากเกินไม่กวงลูก
อ๋อลูกคืนไม่กวงมาโอ้มาขายที่นี่เลยเนาะ
เจ้า ไปเนี่ยกะ
คืนไม่กวงนี่ผมก็ไกลมัน ครับแวะดูเห็ดบ่อยเหมือนกันครับ เห็ดจากเขื่อนแม่กวงนะครับ
มาจากเกินแม่กวงบ้านอยู่แม่ฮัก
ครับ อ่ะได้แล้ว
สิบบาทเจ้า
หลายอย่างเลย
ซื้อหมอนูนเพิ่มนี่สี่สิบพอละ
โอ้
ไม่เป็นหน้าไปถุงเบเล่เบเล่นละ
ครับ
บอลบอลบอล ของทอดหอมหอม
ของทอดก็มีครับ
ไส้กรอกอีสานไหมค
จ้
ค
ะ
า
รับ
ขอนแก่นจ้า
ไก่เมืองก็มีเจ้าผักโขมก็มีเจ้า
หัวเน่าคู่ละสิบบาท
ผักโขมผักโขมไปใส่หาดเรียบร้อยเนาะปะเนาะ
ครับ
กล่องตะไดน่ะ
กล่องละสิบบาท
โอ้ขยาวไปคั่วตะล้อมีที่เอาสองกองป่ะ เอานั่นกันนี่เนอะ ผักโขมสีสีนี่ก็มีเนาะ
มี
มันให้หากตีหางยาวเนาะ กินถึงหากบ่ค่ะนี่มันใส่ให้มันจะหม้ออะ
อืมอืม
หม้อขนาดไหน
สิบบาทเท่านั้นเนาะ
สองกล่องนี่กะ
เอาไปเท่าเช้า
โอ้ไม่แพงไม่แพงครับ
โอ้
โอ้ผักสวยเนาะ
เลี่ยงเนาะ
อันนี้สลัดคอสนะ
โอ้
ครับสลัดคอส
ตะไดนะป่ะ
ครับ
สามสิบครับนะ
อืม
สามสิบกับอย่างน่ะ
ผักสวยๆก็อุดหนุนนะครับ
อ๋อ สาบาทขอบคุณค่ะถั่วเน่าก็มีเนอะ
ครับ
ห้าบาทห้าบาทถั่วเน่ากู้สิบบาท
ครับ
ช่วงนี้มีเยอะเนาะหน่วยนี่นะ
บะเกียงเนาะ
ลูกลูกว่า
นึกว่าเลยบะเกียง
เกี่ยง แต่พักสดพอน่ากินไก่เมืองก็มี นี่ของกินเมืองหลามบอน
เมือง
โอ้ยังน่ะ
หนังฮอเจ้า
เนี่ยเนี่ยหนังกะ
หนังฮอ
แม่แปลงยังฮ้อนน่ากินมากเลย
อืม
เอาป่ะ ยำหนังหลามบอน
ครับน่ากินมากเลยครับ
กระเทียมเจียวเป็นเรื่องนี่มกอย่างค่ะ
หมกไก่
ห่อหมกไก่
ห่อนึ่งไก่
อ๋อนึ่งไก่ปะทุก
ครับ
เอาหนัง
เห็นอะไรก็อยากกินเนาะ <laughs> ครับ
ต้องทำกระเทียมหอม
น่าจะอร่อยครับ
ปลาย่าง ผัก
สามสิบบาทค่ะ
มาเป็นคู่แล้ว
โอ้หอมๆเลย
ตับปิ้งก็มีนะเจ้า
ปลาดุกย่างตับ ปิ้งเนาะครับ
ตับหมูกับไก่ตับหมูกับเจ้า
ครับหมูเจ้า
โอ้โหเอาไหม
โอ้โหขนุน <laughs> ขนุนยักษ์
ร้อยสี่สิบ อิ่มเอาไปขายแกะขาย
ลูกละร้อยสี่สิบเนาะ
เอาไปแกะขายได้เป็นวันเนาะ
ครับ อ่ะก็ประมาณนี้
เอาน้ำย่างให้มาหมดมาแค่นี้
อ๋อมีข้างในวัดนี่อีกเนาะไป
ในวัดก็มีนะจ๊ะ
ครับ
มาเนื่องบาทเจ้าสาบาทสาบาท
ครับ
ชาวบาทชาวบาท
มันหนึ่งสาวบาทกระเพาะปลาก็น่ากิน
ถ้าอิ่มได้จ้า
<laughs> ครับ แอบสนกระเพาะปลานะ
ยาย
<laughs> ครับ
กระเพาะปลาสดๆอ้าวโซ่ล้มระวังเนอะ
โอ้ลมมาแล้วลม ครับ อ่ะช่วงนี้ก็
นี่ดู
มรสุมนะครับ
พายุ มาเป็นระลอกระลอก แต่ก็มีเจ้า
ครับ
ตองก็มีขายเนอะเนาะ
<laughs>
ไข่ก็มีหั่นไข่ก็ค่อยซื้อไข่เป็ดนี่ห้าสองแกนของแห้งปลาแห้งสะปะ
ครับ
เจ้าของทะเลแห้งเจ้า
หลายอย่าง ครับ
ผักชะอมแม่ขายยังนะ
อ่ามัดสิบบาทเจ้า
อ๋อ
นี่หยด
เอาอย่างมาขายในหม้อน่ะ
อ๋อ นี่ในหม้อนี่กับข้าว
โอ้
อ๋อกับข้าวเนาะ
คั่วหน่อไม้ดองอันนี้
เออเสียดายดองนะบอกเขากินมาได้
เอ่อนี่คั่วหน่อ อันนี้ยำผักมะทั่วมะเขือ
โอ
อันนี้
อ๋อ
้
ลำ
ย่ำแปะ
เออยำผักยำหลายอย่างผัก
ครับ
ยำรวม
แล้วนี่ครับนี่
ยำรวม อันนี้น้ำซาผักกาดน้อย
อ๋อ
อ๋อแฝงมานะเนาะ
ครับ
เจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ
ยำผัก
วันนี้เนี่ยสามอย่างอันนั้น
ครับ
สามอย่างมีผลเนาะแม่เนาะ
ปุ้นหมดน่ะ
ครับ
เจ้า
ในวัดในวัด
มีวันแล้ว
นี่ค่ะ
<laughs> อ่ะประมาณนี้เนาะ
มีขนมครกโบราณนะคะ
โอ้ขนมครกเนี่ย
ร้อนๆเลยค่ะ
ครับอ่ะโซนนี้ก็เป็นโซนของใช้ต่างๆประมาณนี้ครับ
ตลาดนัดหนองปลาข้างวันจันทร์เนาะใกล้ในเมืองนี่เองของกินถูกถูกปะทุกเดี๋ยวไปแวะเอาของเขาเพิ่มนะนี่
ใช่
ซื้อบะเกินสองร้อยเต็มไม้เต็มมือเลย
จริงๆมีเยอะกว่านี้นะเราฝากไว้ที่ร้าน
ฝากไว้
ครับ
เพลินๆเจ้า
แวะอุดหนุนเฉาก๊วยชาไทยเนาะน่ากินมากครับ
ดูเนี่ยไปทิมนะ
อือหือ
สามสิบโอ้เต็ม
ครับสามสิบบาทเท่านั้น
ข้าวกล้วยโบราณใส่น้ำตาลอ้อยมีของกินยามเย็นแล้วเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้าน
ครับ ของกิน เยอะแยะมากมายเลย <laughs> มาคุณเอี้ยงไม่ต้องกลัวอดนะครับ
เต็มไม้เต็มมือไข่กับถุงนะ
ครับ ตลาดแตกอีกแล้วนะสโลแกนเนาะครับคุณเอี้ยงตลาดแตกครับ
มันที่ปูนนี่แก้มะเร็งได้เด้อ
อ่ะ วกมาเอาเอ่อกระเพาะปลาเนาะอยากกินครับจัดไปสี่สิบบาทนะครับจิบอะไรเย็นๆไปด้วยเนาะ <laughs> เย็นนี้ครับ
โทษนะจะไปเอาควงแหมถุงมาเล่นน่ะ
หลายอย่าง ครับอ่าอีฮวกมาแล้วนะครับนี่
อีหัวกบแมงมัน
จิ้งหรีด เอาแมงมันก็มีมาแล้วนะครับแล้วก็ปูอองเนาะครับ
มาพริกไม้ของเมืองดู
กำลังเพิ่งตั้งเพิ่งตั้งครับ
มีแมวลูกไหนมาน่ะ
ของเมืองเมืองหารับข้างนะจ๊ะ
ขับมากะ ขับมาขายกะขนมาน้อยๆละ
บลิดไหมก็มีนี่
จะน่ะว่า
โอ้เฮ็ดก็มีหั่น
เฮ็ดลม
ครับโอ้เห็ดเห็ด
โอ้กำลังมาตั้งน่ะ
กำลังมาอยู่
อ่าบางเจ้ากำลังมาเนาะ
เจ้า
ครับ
มีจองเรียบร้อยโอเค
จ้ะ
ประกัน
<laughs>
ได้ยายอ่านมันเปียะ
มา
ครับ
ขายดีขายดีเนอะ
ขายดีขายดีครับอ่ะสู้ๆ
เจ้า
แม
เนาะค่รับ
นเดี๋ยวก็ย่างละฝนหน้านี่นี่ตกแป๊บแป๊บเดี๋ยวก็ย่างละดูไม่ใช่ดูเห็นมือพี่เหรอ
โอ้โห
ไปที่บ้านเลย
<laughs> ป่ะ
เดี๋ยวอย่าซื้อนักไปก่อนนี่
กินกันได้หลายวันเลย
ซื้อมดนี่ถึงเกินสามร้อยนะพี่นะ
ครับ